ความฉลาดทางวิชาการอาจจะทำให้คุณสอบได้ที่หนึ่งครับ แต่สมรรถนะการทำงานต่างหากที่จะทำให้คุณเป็นที่หนึ่งในชีวิตจริง สวัสดีครับ แทนนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาคุยในเรื่องของประเด็นการศึกษากันอีกแล้วครับ เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ คือจริงๆแล้วคนที่เรียนเก่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป ซึ่งจะไปขัดกับคลิปที่แล้วอีกครับ ที่ผมได้ไปพูดไว้ว่าเกรดเนี่ยก็สำคัญนะครับ เป็นแต้มตอนหนึ่งอย่างนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเด็กที่เรียนเก่งมากๆเนี่ยพอโตมากลับทำงานไม่ได้ หรือว่าทำงานได้ไม่ประสบความสำเร็จครับ แต่บางทีเนี่ยเด็กที่อยู่หลังห้องเนี่ยอาจจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จก็ได้ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเกรดเนี่ยมันไม่ได้วัดเลยครับว่าเราจะสำเร็จหรือเปล่า เราถูกสอนมาตลอดครับว่าต้องทำเกรดให้ดีๆ ต้องเรียนให้ได้สูงๆ จะได้งานดีๆทำใช่ไหมครับ แต่ความจริงในโลกของการทำงานครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนเรียนเก่งไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดเสมอไปครับ วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนมาคุยกันเรื่องถึงว่าทำไมเกรดเฉลี่ยจึงวัดความสามารถของความเป็นจริงไม่ได้นะครับ และสิ่งที่เรียกว่าการทำงานเป็นหรือว่าสมรรถนะเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โดยอ้างอิงถึงศาสตราจารย์ที่เป็นผู้บุกเบิกของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือศาสตราจารย์เดวิดแมคคาเลนนะครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ศาสตราจารย์เดวิดแมคคาเลนเนี่ยก็ได้ตีพิมพ์บทความหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นบทความที่สะเทือนทั้งโลกการศึกษาเลยในเวลานั้นนะครับ นั่นคือ Testing for Competency rather than Intelligence แปลง่ายๆว่าเราควรวัดประเมินผลที่สมรรถนะไม่ใช่แค่ความรู้นะครับแมคคาเลนเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจเลยนะครับว่าเกรดในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการเรียนที่เก่งครับ แต่มันไม่ได้แสดงถึงความสำเร็จในการใช้ชีวิตเลย เขาก็ได้รับโจทย์จากสหรัฐอเมริกานะครับให้คัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่ทูตนะครับ ซึ่งคนที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ทูตได้เนี่ยจะต้องสอบข้อเขียนให้ได้เต็มนะครับมาจากมหาวิทยาลัยดังนะครับ แต่ปรากฏครับพอเริ่มทำงานเนี่ยเขาก็ได้พบว่าคนที่จบจากมอดังเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเข้ากับคนอื่นไม่ได้ เชื่อมสัมพันธ์ไม่ได้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าหน้าที่ทูตเลยนะครับ แต่กลับกันคนที่มีโปรไฟล์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลับสามารถที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ทูตที่ดีได้ สามารถเชื่อมสัมพันธ์เก่ง และก็ทำงานได้เก่งมากๆครับทำให้เขาคิดได้เลยว่าเขาจะโยนทิ้งเลยครับชุดความคิดเดิมที่เราจะดูที่เกรด แต่เราจะมาดูที่สมรรถนะแทน และคำว่าสมรรถนะหรือ competency มันคืออะไรกันแน่ครับแมคเคลเลนและทีมงานของเขาเนี่ยครับก็ได้เปรียบมนุษย์ให้เหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง หรือว่าเราเรียกกันว่า iceberg model ครับ ส่วนที่ลอยอยู่เหนือน้ำครับ คือส่วนที่เรามองเห็นได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือ knowledge กับ skill เช่น คุณใช้ Excel ได้ไหม คุณสามารถที่จะร้องเพลงเป็นหรือเปล่า หรือคุณคิดเลขอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ หรือทำสิ่งต่างๆได้ไหมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็น แต่สิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้จริงๆเนี่ยคือส่วนที่อยู่ใต้น้ำครับ มันใหญ่กว่ามากเลย ใหญ่กว่าบนผืนน้ำมากเลยนะครับ และเป็นส่วนที่เรามองไม่เห็น เช่น บทบาททางสังคมเนี่ย คุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณมีหน้าที่อะไรอยู่ ภาพลักษณ์ภายใน เช่น คุณเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ อุปนิสัย คุณเป็นคนที่รับแรงกดดันได้ไหม คุณกัดและปล่อยหรือเปล่า หรือคุณกัดไม่ปล่อยเลย แรงจูงใจอะไรที่กำลังขับเคลื่อนคุณอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยส่งให้คนคนนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ซึ่งส่วนเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่ามองไม่เห็นและมองได้ยากมากๆ เดวิดแมคคาแลนนะครับบอกไว้ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจำเป็นต้องมีสามแรงขับนี้นะครับนั่นคือหนึ่งเลยเนี่ยคุณจะต้องอยากที่จะประสบความสำเร็จ อันนี้ไม่ใช่คือการที่เราอยากที่จะชนะทุกอย่างนะครับแต่ว่าคือเราชอบความท้าทายครับและต้องการ feedback ไปปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาอันนี้คือแรงขับที่หนึ่งที่สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับข้อที่สองครับคือเราเนี่ยต้องอยากที่จะมี impact ต่อโลกสิ่งที่เราทำเนี่ยควรจะมีอิทธิพลต่อผู้อื่นนะครับในทางที่ดีเนาะ คนที่กระหายสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้การกระทำของเขาเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ส่งผลต่อคนอื่นมากขึ้นสุดท้ายแล้วนะครับคือการใฝ่หาความสัมพันธ์ครับแรงขับทางความสัมพันธ์เนี่ยคือแรงขับเคลื่อนที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรียนเก่งครับคือคนที่อ่านหนังสือเยอะครับแต่คนทำงานเก่งคือคนที่ มีความรู้และมีแรงขับเหล่านี้ครับซึ่งมันจะสร้าง impact ต่อโลกต่องานที่เขาทำมากขึ้นนะครับแล้วมันทำให้เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆทำให้เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานและก็มีทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะสร้างอิทธิพลที่ดีต่อโลกได้ ซึ่งข้อสอบในห้องเรียนเราวัดเรื่องนี้ไม่ได้นะครับคือทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยที่ผมอยากจะพูดให้คุณฟังนะครับคือเดวิดแมคคาแลนเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะครับว่าความรู้ไม่สำคัญครับแต่ความรู้นั้นสำคัญ แต่มันต้องมาพร้อมกับแรงขับหรือว่าเจตคติอื่นๆที่มันอยู่ภายใต้ความรู้ลงไปอีกทั้งความอดทนทีมเวิร์ก ความสามารถในการสื่อสารความอยากที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆทั้งการรับ feedback เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆดังนั้นครับคำถามในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจบมาเกรดเท่าไหร่ แต่คือคุณทำงานเป็นไหมคุณทำอะไรเป็นบ้างและคุณมีจิตใจที่จะเอาชนะ อุปสรรคตรงหน้าหรือไม่จำไว้นะครับตามคำของเดวิดแมคคาเลนที่เคยพูดเอาไว้นะครับว่าความฉลาดทางวิชาการอาจจะทำให้คุณสอบได้ที่หนึ่งครับ แต่สมรรถนะการทำงานต่างหากที่จะทำให้คุณเป็นที่หนึ่งในชีวิตจริง และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe และถ้าอยากบอกต่อเพื่อนๆกดแชร์ออกไปด้วยนะครับและถ้าทุกคนมีประเด็น ข้อสงสัยหรือว่ามีประเด็นอะไรที่อยากให้ผมพูดในเรื่องของการศึกษานะครับสามารถทิ้งมาในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ